World นี่ทำจากไม้ไผ่นะครับ Grand World นี่ครับไม้ไผ่ แต่ไม้ไผ่เหมือนทาสี แล้วก็มีเชือกมัด น่าจะทั้งหมดเลยนะครับ เขาไม่ได้ใช้ไม้ไผ่ใหญ่นะครับ แต่ใช้ไม้ไผ่ที่เป็นท่อนเล็กๆมาประสานกัน โอ้ไปยันนุ่นเลยครับ โอ้นี่มีไอ้นี่ด้วยครับ Bamboo Legend The Bamboo Legend is an outstanding architectural work designed by the Vo Thong Nguyen เหมือนโลตัสนะครับ แล้วก็มี ball drum เนี่ยออกแบบเหมือนโลตัสนี่
ป้าปะ
โอ้ โดม
ที่ลีวูด
made from bamboo แล้วเขาไม่ได้ใช้ตัว ไม่ใช่ wood ครับ bamboo เขาไม่ได้ใช้ตะปูนะ ใช้การมัด ใช่ป่ะเนี่ย โอ้โหดูนะ city tour มาของตัว Grand World นะครับ ก็จะมาดูเมืองเขา แต่ก็ยังไม่มีร้านอะไรเปิดนะครับ เมื่อคืนก็นอนหลับสบายไหมครับ กิตนพล
สบาย
เห็นหายไปตั้งแต่หัวค่ำเลย กลับมาถึง5 ทุ่มเลยครับเมื่อคืน เราจะนอนต้อง5 ทุ่ม ตึกแบบนี้ดูมั่นคงแข็งแรงมากเลยครับ ตรงนี้มีสระว่ายน้ำนะครับ ไม่รู้เมื่อวานเรารู้แบบนี้เรามาว่ายน้ำที่นี่แล้วอะครับ พลาดอย่างแรงเลยอะเขาไม่บอกเราว่ามีนี่งั้นเราไม่ไอ้นี่เรามาเล่นแต่เช้าเลย เล่นน้ำสองน้ำเลยทะเลกับน้ำจืดนี่ครับ Grand World ก็ดีครับกับการที่เริ่มทำอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวก็มีร้านมาคนมาก็พร้อม run ได้เลย
ด้านหน้า
สวยมากเลย
ตรงทางเข้า
สวยมากๆเลยครับ เพื่อนๆต้องมาให้ได้นะ แต่ตอนนี้เขายังไม่มีคนขายนะครับ ยังเป็น shop ที่สร้างเสร็จแล้วนะครับ หลังจากตัวโรงแรมนะครับ เวียนเทียมการ์เด้นก็นั่งรถตุ๊กๆ อย่างนี้ได้นะครับ ฟรีนะครับ มาที่ชายหาดได้เลยมีทัวร์นะครับฟรี มีทุก 10 นาที 15 นาทีนะครับ เราก็มาอยู่ใน city tour ฟรีนะครับ โอ้ได้นั่งดูเมืองแล้วเราไม่ต้อง ไอ้นี่เลยครับเดิน เห็นเลยว่าเด็กเด็กชายกิตนพลจะมาเดินอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรารออยู่ที่จุดนัดพบเลยแล้วกัน ว้าว ดูดิ เจ๋งว่ะ เหมือน European เลยครับอันเนี้ย Hello Grand World Grand World ถ้าเพื่อนๆเดินไหวก็เดิน ถ้าเพื่อนๆเดินไม่ไหวก็เดินต่อนะครับ แต่เรานั่งรถขับฟรี รถจะมาทุก 10-15 นาทีนะครับเขาจะมีcheckpoint อยู่นะครับ เราก็ไปดู ตอนนี้เขากำลังพาเราไปตรงที่เป็น ตึกไม้ไผ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกัน ข้างในเขาก็มี shop นะครับ shop ต่างๆ เช่ามอไซค์ก็มีนะครับ